สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้นะครับพาท่านผู้ชมมาอยู่ที่อาคารนิมิบุตรสนามกีฬาแห่งชาติกรุงเทพมหานครครับ ระหว่างวันที่ สิบสี่ ถึง สิบเก้า พฤษภาคมนี้นะครับประเทศไทยของเราจะได้เป็นเจ้าภาพการแข่งขันแบดมินตันรายการใหญ่ระดับโลกนะครับในรายการ Toyota Thailand Open สองพันยี่สิบสี่ ครับรายการนี้จะมีนักกีฬาแบดมินตัน ดังๆนะครับจากทั่วโลกมาร่วมแข่งขันกับนักกีฬาไทยของเราครับไทยในฐานะเจ้าภาพนะครับรายการนี้ก็มีความสำคัญกับการเก็บคะแนนนะครับเก็บ ranking ของนักกีฬาในการคว้าตั๋วโควต้าไปโอลิมปิกด้วยนะครับวันนี้นะครับเดี๋ยวผมจะพาท่านผู้ชมเข้าไปชมบรรยากาศภายในงานแล้วก็งานมีถึงวันที่ สิบเก้า พฤษภาคมนี้นะครับต้องย้ำนะครับใครที่มีเวลาก็แวะเวียนมาเชียร์มาให้กำลังใจนักกีฬาไทยกันเดี๋ยวตามผมมาเลยครับ แล้วก็บริเวณหน้าสนามนะครับก็จะมีกิจกรรมต่างๆนะครับจากทางบรรดาผู้สนับสนุนในรายการแข่งขันครั้งนี้นะครับเดี๋ยววันนี้นะครับเรามาอยู่ที่บูธของไฮเออร์ใช่ไหมครับ อ่าเดี๋ยวมันจะมีกิจกรรมนะครับให้ร่วมสนุกกัน อันนี้ให้ทำอะไรครับ
ตีแบตเข้าถังเครื่องซักผ้าครับ
ตีลูกแบตเข้าถังเครื่องซักผ้านะครับแล้วเดี๋ยวมีรางวัลให้ด้วยใช่ไหม
เสื้อครับ
อ่ารางวัลเป็นรางวัลเป็นเสื้อยืดจากไฮเออร์นะครับอ่าวันนี้เป็นผู้สนับสนุนของทางการแข่งขันนะแต่เดี๋ยวเรามาดูกันว่าผมจะคว้าเสื้อตัวนี้ได้หรือเปล่านะครับ อ่าเข้ามาแล้วครับหนึ่งลูกครับโอเค อ่าสามในห้าสมมตินี่ สองลูกแล้วครับผมสองลูกแล้วครับผม อ่า สามลูกแล้วครับผมอ่าสามในห้าแล้วครับผม โอเคนะครับ อ่านี่ครับ แกะแกะดูเลยแกะดูเลยแกะดูเลยนี่นะครับ ก็ แฟนๆ NBT นะครับก็มีเวลาว่าง มา เชียร์นักกีฬาไทยได้แล้วก็มาร่วมสนุกกับกิจกรรมของทางผู้สนับสนุนนะครับอ่าวันนี้ก็ได้เสื้อยืดจากไฮเออร์นะครับนี่ครับผมขอบคุณที่สนับสนุนการแข่งขันนักกีฬาไทยด้วยนะครับ เออ ขอบคุณมากครับขอบคุณครับขอบคุณครับ นี่ก็มี บูธของ โยเน็กนะครับโยเน็กมี น้องๆมาร่วมสนุกกันนะครับ ตีลูกแบดมินตัน ให้เข้าช่องนะครับช่องก็มีคะแนนที่แตกต่างกันไปอ่า เดี๋ยววันนี้นะครับเดี๋ยวผมจะลองมาร่วมสนุกกับทางบูธโยเน็กนะครับ เดี๋ยวเราจะต้องเริ่มจากการ โยนลูกแบดมินตันนะครับให้ลงกระบอกที่ตั้งเรียงกันอยู่นี้นะครับ
ครับ
เป็นคะแนนสะสมใช่ไหมครับ
อยู่หลังเส้นนะครับ
อยู่หลังเส้นอ่า
อ่าแต่พี่สามารถจะเอื้อมแขน
อ๋อเอื้อมแขนได้แต่ขาขาต้องไม่เกินเส้นเขียว โอ้ หนึ่ง โอ้ โอ้ ดวงล้วนๆจริงๆอ้าว
แล้วมีแบบ
อ่ะสิบอ่าให้ลง ลงมาแล้วนะครับ โอ้ อ่ะและ
ที่มีแบบสิบแต้มแล้ว
อ่าแปดสิบแต้ม
ที่มีสิบห้าลูกที่เอาสองร้อยยี่สิบ
โอเคใช้
ได้นะครับ
ใช้ไม้แบตนะครับ โอเคผมได้โควต้าการยิงห้าลูกนะครับ เดี๋ยวนะครับลูกลูกแรกผ่านไป โอ้ ลงเล็งรูใหญ่ยังไม่ได้เลยครับ
สาม สี่
เอียงเอียงเอียงซ้าย โอ้ ไม่สำเร็จนะครับโอเคขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ วันนี้รายการเส้นทางกีฬาเรามีข่าวการจัดการแข่งขันกีฬาเรือใบนานาชาติมาฝากครับ โดยจังหวัดสุราษฎร์ธานีพร้อมเป็นเจ้าภาพการแข่งขันเรือใบนานาชาติ สมุยรีกัตต้า สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยจะเป็นการต้อนรับนักแล่นใบกว่า สองร้อย คนจาก สิบห้า ประเทศ คาดว่าจะมีเงินสะพัดทางการท่องเที่ยวมากกว่า หนึ่งร้อย ล้านบาท โดยการแข่งขันจะมีขึ้นระหว่างวันที่ ยี่สิบห้า พฤษภาคม ถึง หนึ่ง มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้นะครับ ทางด้านคณะกรรมการจัดการแข่งขันเรือใบนานาชาติสมุยรีกัตต้า ได้กำหนดจัดงานการแข่งขันเรือใบนานาชาติ สมุยรีกัตต้า สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครั้งที่ ยี่สิบเอ็ด จัดขึ้นระหว่างวันที่ ยี่สิบห้า พฤษภาคม ถึงวันที่ หนึ่ง มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด บริเวณชายฝั่งหาดเฉวง ซึ่งเป็นชายหาดที่มีชื่อเสียงที่สุดของเกาะสมุย โดยมีศูนย์การแข่งขันที่โรงแรมโนราบีชรีสอร์ทแอนด์สปา ซึ่งในปีนี้คาดว่าจะมีนักกีฬาเรือใบเข้าร่วมแข่งขันอย่างคึกคัก สิบถึงสิบห้า ลำ จำนวนนักกีฬามากกว่า สองร้อย คนจาก สิบห้า ประเทศทั่วโลก ทางด้านนายเจษฎาจิตรัตน์ผู้ว่าราชการจังหวัดสุราษฎร์ธานีกล่าวว่า ในนามของจังหวัดสุราษฎร์ธานี ในฐานะเจ้าภาพจัดการแข่งขัน เรามีความยินดีที่จะได้เป็นเจ้าภาพจัดงานสมุยรีกัตต้า ซึ่งจัดได้ว่าเป็นงานกีฬาที่มีชื่อเสียงระดับโลก ทางจังหวัดมีความพร้อมอย่างยิ่งที่จะเป็นเจ้าภาพและร่วมต้อนรับนักแข่งเรือใบที่จะเดินทางมาจากทั่วโลก ทั้งนี้สุราษฎร์ธานีและเกาะสมุยได้เคยเป็นเจ้าภาพในการจัดงานกีฬาระดับนานาชาติมาแล้วมากมาย เนื่องจากเป็นจังหวัดที่มีทัศนียภาพสวยงาม มีสิ่งอำนวยความสะดวกครบครัน โดยเฉพาะสุราษฎร์ธานีเป็นจังหวัดเดียวที่มีสนามบินถึงสองแห่ง คือสนามบินเมืองสุราษฎร์ธานีและสนามบินเกาะสมุย สามารถรองรับเที่ยวบินทั้งภายในประเทศและต่างประเทศ ตลอดจนมีท่าเทียบเรือ โรงแรมหลายแห่ง พร้อมอำนวยความสะดวกแก่นักท่องเที่ยวที่เดินทางมาจากที่ต่างๆ นอกจากนั้นเกาะสมุยนับได้ว่าเป็นเกาะที่มีความสวยงาม และเป็นจุดหมายปลายทางยอดนิยมของนักท่องเที่ยวชื่อดังของโลก โดยกิจกรรมที่ได้รับความนิยมจากนักท่องเที่ยว อาทิกิจกรรมการท่องเที่ยวทางทะเลไปตามเกาะต่างๆ การแล่นเรือใบ ซึ่งการจัดการแข่งขันสมุยรีกัตต้าในปีนี้ คาดว่าจะสร้างรายได้สู่ภาคธุรกิจของเกาะสมุยไม่ต่ำกว่าร้อยล้านบาท จังหวัดสุราษฎร์ธานีเป็นศูนย์กลางของภาคใต้ตอนบน ที่มีความหลากหลายและศักยภาพสูงทางการท่องเที่ยว ที่สามารถเชื่อมโยงได้ทั้งฝั่งอันดามันและฝั่งอ่าวไทย และเป็นผู้นำการท่องเที่ยวอย่างยั่งยืนในภูมิภาค และยังเป็นศูนย์กลางการท่องเที่ยวทางทะเลฝั่งอ่าวไทยอีกด้วย นายวรสิทธิ์ผ่องคำพันธ์ รองกรรมการผู้จัดการกรรมการ ผู้จัดการโรงแรมในเครือโนรากรุ๊ป และอดีตนายกสมาคมส่งเสริมการท่องเที่ยวอำเภอเกาะสมุย จังหวัดสุราษฎร์ธานีกล่าวว่า ผมรู้สึกยินดีเป็นอย่างยิ่ง ที่ได้มีส่วนส่งเสริมการแข่งขันกีฬาระดับนานาชาติ ให้กับคนในเกาะสมุย ได้รู้จักกีฬาเรือใบมากขึ้น เกาะสมุยมีความโดดเด่นของเรื่องภูมิศาสตร์และทัศนียภาพ มีท้องทะเลที่สวยงาม และคลื่นลมดี เหมาะแก่การเล่นกีฬาทางน้ำ ทำให้เกาะสมุยเป็นหนึ่งในสนามแข่งขันเรือใบที่สวยงามมากที่สุดรายการหนึ่งของโลก กีฬาเรือใบเป็นกิจกรรมไลฟ์สไตล์ที่ส่งเสริมการท่องเที่ยวได้เป็นอย่างดี ดึงดูดนักท่องเที่ยวให้มาเยือนเกาะสมุยในทุกๆปี โดยกิจกรรมที่จัดขึ้นเป็นหนึ่งในกิจกรรมที่จะช่วยประชาสัมพันธ์เกาะสมุยให้เป็นที่รู้จักมากยิ่งขึ้นสำหรับนักท่องเที่ยวคนไทยและต่างชาติ นับได้ว่าเป็นการประชาสัมพันธ์การท่องเที่ยวอย่างยั่งยืน ด้านนางสาวอรวินธนีวัฒนา คณะกรรมการจัดการแข่งขันเรือใบนานาชาติสมุยรีกัตต้ากล่าวว่า ในแต่ละปีสมุยรีกัตต้านับเป็นการแข่งขันเรือใบที่มีชื่อเสียงแห่งหนึ่งของเอเชีย และได้รับความสนใจจากนักแล่นเรือใบจากประเทศไทยและจากต่างชาติตลอดทุกปี นอกจากผู้เข้าแข่งขันที่เคยเข้าร่วมแข่งขันทุกปีแล้ว เรายังมีนักแล่นใบหน้าใหม่ที่มีชื่อเสียงจากนานาชาติเข้าร่วมการแข่งขันมากขึ้นในปีนี้ ไม่ว่าจะเป็นเรือประเภท ไอ อาร์ ซี Zero ไอ อาร์ ซี วัน ไอ อาร์ ซี ทู ไอ อาร์ ซี Bareboat Charter ไอ อาร์ ซี Cruising และ Racing Multihull คาดว่าปีนี้จะมีเรือเข้าร่วมแข่งขันมากกว่า สิบ ลำ ซึ่งเป็นเรือขนาดใหญ่ ผู้เข้าแข่งขันกว่า สองร้อย คนจาก สิบห้า ประเทศทั่วโลก ในนามของคณะกรรมการผู้จัดงาน ขอขอบพระคุณทางจังหวัดสุราษฎร์ธานี หน่วยงานทั้งภาครัฐและเอกชน ที่ได้ให้การสนับสนุนเป็นอย่างดีต่อเนื่องในทุกๆปี โดยการแข่งขันจะจัดขึ้นบริเวณชายฝั่งเกาะสมุยจังหวัดสุราษฎร์ธานี ผู้เข้าแข่งขันจะได้สัมผัสถึงความสวยงามและทัศนียภาพที่งดงามของเกาะสมุย ในแต่ละปี การแข่งขันได้ดึงดูดกลุ่มผู้ที่ชื่นชอบกีฬาเรือใบจากหลากหลายประเทศเข้าร่วมแข่งขัน อาทิเช่น ฮ่องกง สิงคโปร์ มาเลเซีย ออสเตรเลีย อังกฤษ และสหรัฐอเมริกาเป็นต้น สมุยรีกัตต้าจะทำการแข่งขันทั้งสิ้น ห้า วัน โดยจัดให้มีวันพัก หนึ่ง วัน หลังการแข่งขันทุกวันจะมีการสังสรรค์ในแต่ละวันและโดยเฉพาะวันสุดท้าย ที่การแข่งขันจะมีพิธีปิดและพิธีมอบรางวัลและกาล่าดินเนอร์บนชายหาด ที่ได้รับการสนับสนุนเป็นอย่างดีจากโรงแรมโนราบีชรีสอร์ทแอนด์สปาซึ่งเป็นเจ้าภาพในการจัดงาน สมุยรีกัตต้าจัดโดยคณะกรรมการการแข่งขันสมุยรีกัตต้า ร่วมกับสมาคมกีฬาแข่งเรือใบแห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์ การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย และสมาคมการท่องเที่ยวเกาะสมุยร่วมกับจังหวัดสุราษฎร์ธานี การกีฬาแห่งประเทศไทยและรีกัตต้าเอเชีย ก็อย่าลืมนะครับ ท่านที่ชื่นชอบกีฬาเรือใบและชื่นชอบการท่องเที่ยวทางธรรมชาติทางทะเล พบกันที่เกาะสมุยระหว่างวันที่ ยี่สิบห้า พฤษภาคมถึง หนึ่ง มิถุนายนนี้ ช่วงนี้พักกันสักครู่ครับ แล้วกลับมาพบกับช่วงต่อไปของรายการครับ
สร้างแรงบันดาลใจ จุดประกายความคิด ต้นแบบของการพัฒนา พึ่งพาตนเองอย่างยั่งยืน กับสารคดีวิถีคนชุมชนเข้มแข็ง ทุกวันอาทิตย์ เวลา สิบหกนาฬิกาห้านาทีถึง สิบหกนาฬิกาสามสิบนาทีทาง NBT ทู เอช ดี
วิถีคน
มวยไทย เกิดมาพร้อมกับคนไทย
มวยไทยสามารถเป็นเป็นอาชีพเป็นรายได้ให้เราได้ ผลตอบแทนนักมวยสูงๆ ถ้าพูดถึงเนี่ย ผมดีใจนะฮะ ดีใจแล้วก็ยินดีมากกับการที่มีรายการที่เป็นระดับ international นะครับ
เราพูดก็ได้นะเดี๋ยวนี้อย่างมวย ONE Championship เนี่ย
ONE Championship เอ่ย
โอ้โหดูดูดูอินเตอร์ดูอินเตอร์
ใช่ดูอินเตอร์แล้วก็ให้ค่าตอบแทนนักมวยที่เป็นกอบเป็นกำจริงจัง
อืมอืม
นักมวยมีโอกาสที่จะสร้างเนื้อสร้างตัวได้จริง ยกตัวอย่างฟลอยด์เมเวเทอร์เมนนี่ปาเกียว หรืออดีตที่ผ่านมาไมค์ไทสันอีแวนเดอร์โฮลิฟิลด์หรือนักมวยอีกหลายหลายคนทำไมเขาถึงได้ค่าตัวมหาศาลขนาดนั้น วกกลับมาที่มวยไทย ซึ่งเป็นกีฬาที่ ทั่วโลกให้การยอมรับยกย่องว่าเป็นกีฬาต่อสู้ที่เป็น number one ของโลก ณ ปัจจุบันเนี่ย คนที่เข้ามาชมมวยเนี่ย ถ้าตีเปอร์เซ็นต์จาก ร้อยเปอร์เซ็นต์ในประเทศ ผมคิดว่าคนดูมวยแค่ประมาณ ห้าเปอร์เซ็นต์แต่เปลี่ยนจากเพิ่มจาก ห้าเปอร์เซ็นต์เป็น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์เป็น สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของคนในประเทศที่จะเข้ามาดูมวย นั่นเป็นมูลค่ามหาศาลนะ แต่ในมุมมองอีกมุมมองหนึ่งก็คือเรื่องของศิลปวัฒนธรรม เป็นเรื่องที่น่ายินดีที่เขาให้ความสนใจเข้ามาฝึกฝนเรียนรู้แล้วก็ให้ความสำคัญแล้วก็สามารถพัฒนากีฬาของเรา
ตอนนี้ผมพาท่านผู้ชมเดินทางมาที่อ่าวยนจังหวัดภูเก็ตครับ ที่นี่มีการฝึกสอนเรือใบนะครับในช่วงปิดเทอมให้กับเด็กๆและเยาวชนนะครับ เดี๋ยววันนี้นะครับเราจะได้ไปสัมผัสบรรยากาศความสนุกสนาน แล้วก็พูดคุยกับเด็กๆที่มาร่วมในแคมป์เรือใบอันนี้นะครับ เดี๋ยวตามผมไปชมได้ในรายการเส้นทางกีฬาครับ
สองหนึ่ง โอเค
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ชื่อน้องอะไรครับ
วิน
ฮะ
ครับ วิน
น้องวินนะครับตอนนี้อยู่อยู่ชั้นไหนครับ
กำลังจะขึ้นปสามครับ
ปสามอ๋อโรงเรียนอยู่ตอนนี้อยู่โรงเรียนอะไรครับ
อยู่โรงเรียนเทศบาลบ้านบางเหนียวครับ
อ๋อแล้วก็ ปีนี้เป็นครั้งแรกเปล่าที่มาเล่นเรือใบ
เออไม่ใช่ครับ ผมเล่นปีที่แล้วครับ
อ๋อปีที่แล้วด้วยตอนนี้แสดงว่าเก่งแล้วใช่ไหมครับ
เออ
อ่าครั้งแรกใครเป็นคนชวนมาเล่นเลยฮะ
ค่ะ เออผม อยากสมัครเอง
อยากเล่นเองแล้วรู้ข่าวได้ยังไงครับใครเป็นคนบอก
แม่บอก
อ๋อแม่บอกแล้วอ้าวครับสวัสดีครับคุณแม่ครับ
สวัสดีค่ะ
เอ่อคุณแม่นี่รู้ข่าวการเรียนเรือใบนี้ได้ยังไงครับ
เอ่อ เห็นข่าวประชาสัมพันธ์จากใน แม่จำไม่ได้ว่าประชาสัมพันธ์จากไหนในเฟซบุ๊กหรืออะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ยค่ะ
อ๋อเมื่อปีที่แล้ว
เมื่อปีที่แล้ว
อ๋อ แล้วแล้วพอรู้ข่าวเนี่ย บอกน้องหรือว่าชวนน้องยังไง
อ๋อ คือมันจะมี list ของ เอ่อ มี list ออกมาว่าในช่วง summer เนี่ยมีอะไรบ้างของเทศบาลน่ะค่ะ
อืม อ่า
อ่า ก็เลยให้น้องเลือก แต่เรือใบเนี่ยอยู่ล่าง ๆ ตอนแรกน้องจะเลือกเทควันโด แต่แม่บอกว่าให้ดูให้หมดก่อน
อ่า
พอมาถึงเรือใบปุ๊บ
อ่า
น้องก็บอกเอาเรือใบ เรือใบ เรือใบ ไม่เปลี่ยนอย่างอื่นแล้วนะ
อ๋อ
ขอเรือใบค่ะ
อ่าอ่าเราก็สนับสนุน
ใช่ค่ะ
แบบกลัวหรือกังวลอะไรอย่างนี้ไหมครับเรื่องความปลอดภัย
เอ่อ ตอนแรกก็กังวลหน่อย เพราะว่าน้องอาจจะไม่เคยชินกับการแบบไปในทะเลลึก อะไรเงี้ยค่ะ
อ๋อ
ค่ะ แต่พอมาดูครูสอนก็ ก็โอเค หายห่วงค่ะ เพราะว่าครูก็ค่อนข้าง เอ่อ ดูแลดีค่ะ
แล้วแม่อยากได้ลองลงลงเล่นบ้างบ้างหรือยังครับ
แม่ ยังค่ะ <laughs>
อ๋อ โอเคแล้วก็น้องมาเล่นเป็นปีที่สองแล้ว
ใช่ เป็นปีที่ สอง ค่ะ
ถ้าเกิดว่าต่อไปจะเป็นนักกีฬาทีมชาตินี่ก็พร้อมสนับสนุนใช่ไหม
ต้องขึ้นอยู่กับคนนี้ว่าสนใจจริงหรือเปล่า
อ่า อยากเป็นนักกีฬาทีมชาติไหมครับ
เพราะ พร้อมครับ ผมอยากจะแข่งชิงแชมป์ประเทศไทยสักรอบครับ
อ่าแน่นอนต้องต้องได้แน่นอนอ่าปีที่แล้วฝึกอยู่นานไหมกว่าจะเป็นกว่าจะชำนาญกว่าจะเก่ง
เออก็
กลัวไหมแรกๆลงลงแรกๆนี่กลัวไหม
แรกๆก็กลัวอยู่เหมือนกันครับ แต่พอ แต่พอวันที่สองวันที่สามก็เริ่มกลัวน้อยลงก็ไม่กลัวเลย
อ๋อโอเคแล้วปีนี้ได้เป็นผู้ช่วยครูสอนเพื่อนบ้างไหม
ก็มีบ้างครับ
อ่านอกจากจะเป็นผู้เล่นด้วยก็จะเป็นโค้ชแล้วแล้วด้วยใช่ไหมฮะ
เออก็
<laughs> เรือใบสนุกตรงไหนเราชอบตรงไหนความสนุก
ก็คือได้คิดเองทำเองอะไรแบบนี้ครับ
อืมโอเคลงลงเล่นครั้งแรกกลัวไหมครั้งแรกที่ลงออกไปออกไป
กลัวอยู่เหมือนกันครับ
แล้วทำยังไงอะ
กลัว
ร้องไห้
ไม่ครับ
ไม่ร้องนะ <laughs> โอเคสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ชื่อน้องอะไรครับ
ชื่อคุณอานนท์ยอดนภาครับ
คุณอานนท์
ครับ
ยอด
ยอดนภาครับ
ยอดนุภานะครับมาจากโรงเรียนอะไรครับ
มาจากโรงเรียนเทศบาลเมืองภูเก็ตครับ
อ่ามาเล่นเรือใบสนุกไหมครับ
สนุกครับ
สนุกสนุกตรงไหนชอบตรงไหน
เออผมชอบเวลาแบบ มันเรือใกล้จะล่มครับ มันดูแบบ น่าตกใจน่าลุ้นดีครับ
อ๋อตื่นเต้นเวลาเรือใกล้จะล่ม
เออท้าทายครับ
แล้วล่มบ่อยไหมครับ
ยังไม่เคยล่มครับ
นี่ไม่ธรรมดาปีหน้ามาอีกไหมครับ
มาครับถ้าถ้าแม่ให้มาผมก็มาครับ
ทำไมให้มาโอเคนี่แล้วนี่ใครมาส่ง
เออพ่อกับแม่ครับ
พ่อแม่มาส่งนะโอเคร้อนไหมเวลาลงไปร้อนไหม
ก็ร้อนครับต้องใส่หมวกกับแว่นครับ
อ่าใส่หมวกกับแว่นแล้วจะเย็นเลยใช่ไหมครับ
<laughs> ไม่เย็นครับ
<laughs> สวัสดีครับน้องอะไรครับ
ชื่อลมกดครับ
น้องลมกรดเหรอโอ้โหแสดงว่าเร็วมาก
ครับ
อ่าลมลมกรดแล้วย้ายจากโรงเรียนอะไรครับ
มาจากโรงเรียนสาธิตราชภัฏครับ
สาธิตราชภัฏตอนนี้อยู่ชั้น
กำลังขึ้นมหนึ่งครับ
กำลังขึ้นมหนึ่งแล้วโอเคแล้วก็รู้ข่าวนี้ได้ยังไงครับ
ก็ พี่บอกครับ
พี่บอกพี่พี่คนไหน
พี่พี่คนโตครับพี่สาวแท้ๆเลย
เขาเคยมาเรียนไหม
เคยครับ
อ๋อเหรอแล้วพี่อยู่ไหนมาด้วยปะ
พี่ไม่ได้มาครับตอนนี้พี่เคยเรียนเมื่อหลายปีที่แล้วแล้วครับพี่ตอนนี้พี่จบแล้ว
อ๋อ แล้วเขายังเล่นเรือใบอยู่ไหม
ไม่ครับ ตอนนี้ก็ไม่ได้เล่นแล้ว
ไม่แล้วอ่ามาลองลงเล่นครั้งแรกเป็นไงบ้างรู้สึกยังไงบ้าง
ก็สนุกดีครับดำด้วยครับ
ดำด้วย <laughs> สนุกสนุกตรงไหนเรา ระบุความสนุกมาหน่อย
มันท้าทายครับ พอจะล่มแล้วมันแบบว่า มันต้องไปอีกฝั่งนึงอ่ะ มันจะล่มแล้วมันเสียวๆดีครับผมชอบ
อ่าโอเคน้องครับชื่ออะไรครับ
ภูผาครับ
ภูผาภูผาชอบเรือใบตรงไหนครับ
เออตรงตรงที่จะจะได้หลบบูมแล้วก็ แทร็กหางเสือ
อ๋อหลบบูมบูมใบบูมก็คือใบนี้นะครับเนี่ยอ่ะชี้หน่อยชี้หน่อยชี้บูมหน่อย
นี่ครับผม
นี่ นะลองเข้าลองเข้าไปนั่งนี่แล้วทำทำท่าหลบให้ดูหน่อย เข้าไปนั่งหน่อยอ่าเดี๋ยวเดี๋ยวให้ดูน้องภูผาสาธิตให้ดู สมมุติสมมุติอ่าถ้าเกิดถ้าหลบหลบยังไงไหนก้มเอาเอาเอาใบบูมหมุนไปด้วยเลย อ่าโอเคก็อันนี้ก็คือสาบูมชี้ชี้สาบูมหน่อย อ่าหรือบูมอ่าเวลาซ้ายขวาซ้ายขวาเนี่ยนักกีฬาก็ต้องหลบเอาใช่ไหมโอเค แล้วก็ อยากเป็นอยากเป็นนักกีฬาทีมชาติไหม
อยากเป็นนะครับ
อ่าปีหน้าไปแข่งภูเก็ตคิงคัพนะ
เออเหมือนเหมือนจะไม่ค่อยไปไม่เหมือนจะไม่ค่อยอยากไปเท่าไหร่เพราะเพราะว่ามีมีกีกีฬาของประจำตัวของตัวเองอยู่แล้วครับ
ปีนี้ปีนี้ เล่นอะไรปกติเล่นอะไร
คาราเต้
อ๋อเป็นนักคาราเต้ด้วยโอ้นี่นี่นี่
ครับ
เด็กภูเก็ตเก่งคาราเต้นะ อยากเป็นทีมชาติ
ใช่ครับ
โอเค
ตอน ตอนนี้ตอนนี้เป็นนักนักกีฬาใกล้จะเต็มตัวแล้วครับไอ้
อ่า
กีฬา
ตอนนี้เป็นครึ่งตัว
ใช่ครับ
<laughs> ไหนลองทำท่าคาราเต้ดู เฮ้ยเข้มแข็งหน่อยดิ เข้มแข็งหน่อยหนึ่งสองเฮ้ยยะ <laughs> โอเค ช่วงนี้พักกันสักครู่ครับแล้วกลับมาพบกับช่วงต่อไปของรายการครับ มากันที่ข่าวสารของสมาคมกีฬาเทคบอลกันบ้าง โดยระหว่างวันที่ ยี่สิบสามถึงยี่สิบหก พฤษภาคมนี้ สมาคมกีฬาเทคบอลแห่งประเทศไทย จะส่งทีมเทคบอลทีมชาติไทย เข้าร่วมการแข่งขันรายการเทคบอลเวิลด์ซีรีส์มาดริดที่สนามโพลีดิโปติโว มูนิซิปากายู มาดริด ประเทศสเปน โดยไทยได้ส่งทีมเข้าทำการแข่งขันจำนวน ห้า รายการได้แก่ เดี่ยวหญิง เดี่ยวชาย หญิงคู่ ชายคู่ และคู่ผสม ก็ขอเชิญมาร่วมเชียร์และส่งกำลังใจให้นักกีฬาทีมชาติไทยคว้าแชมป์รายการนี้กันนะครับ และในวันนี้นะครับเราก็มีการอธิบายวิธีการเล่น รวมไปถึงกฎกติกา จากผู้แทนสมาคมกีฬาเทคบอลมาแนะนำให้ท่านรู้จัก และจะได้ชมกีฬาชนิดนี้ได้สนุกสนานเข้มข้นยิ่งขึ้น เชิญรับชมครับ ครับท่านผู้ชมครับสำหรับกีฬาเทคบอลนะครับก็ถือว่าเป็นกีฬาน้องใหม่นะครับในประเทศไทยของเราก็ถือว่าเข้ามาได้ไม่นานทำให้ท่านผู้ชมแฟนๆกีฬาหลายคนเนี่ยก็ยังไม่รู้จักมากพอนะครับอยากจะดูบางครั้งก็ดูไม่เข้าใจเป็นเหมือนตะกร้อหรือเปล่าเหมือนเทเบิลเทนนิสหรือเปล่าหรือว่าเหมือนฟุตบอลหรือเปล่านะครับวันนี้นะครับเราได้รับเกียรติจากท่านอาจารย์มงคลหมั่นดีนะครับที่จะมาเป็นวิทยากรนะครับอธิบายในเรื่องของกติกาการเล่นการนับคะแนนการฟาวล์การทดเวลาการขอเวลานอกต่างๆเนี่ยเดี๋ยววันนี้เดี๋ยวรู้ในเทปนี้เลยสวัสดีครับอาจารย์มงคลครับ
สวัสดีครับ
อ่านี่ครับท่านอาจารย์มงคลหมั่นดีนะครับเดี๋ยวยืนคุยตรงนี้เนี่ยเดี๋ยวไม่เข้าใจเดี๋ยวเราจะไปอธิบายกันที่ขอบสนามตามผมมาเลยครับเทคบอลเนี่ยเขาแข่งกันทั้งหมดกี่กี่กี่เซตครับ
สองในสามเซตครับเซตที่หนึ่งกับเซตที่สองเนี่ยจะไม่มีการการดิวนะครับ
อ่า
ถ้าสิบเอ็ดเท่ากันก็คือจบที่สิบสองคะแนน
อืม
ส่วนเซตที่สามนั้นถ้าสิบเอ็ดเท่ากันนะครับจะมีการดิวซึ่งผู้ชนะจะต้องชนะสองคะแนนติดต่อกัน
แล้วตอนนี้ทางสมาคมอ่ะเอ่อมีการส่งเสริมให้กับโรงเรียนบางหลายหลายโรงเรียนที่เขาสนใจยังไงบ้างครับ
ตอนนี้เท่าที่ทราบนะครับมีโต๊ะสำหรับฝึกซ้อมอยู่ที่กรมพละศึกษานะครับถ้าโรงเรียนใดหรือหน่วยงานใดที่สนใจที่จะไปพัฒนานะครับก็ให้ทำเรื่องมาที่กรมพละศึกษา
อ่า อ๋อ
นะครับ
โอเคการฟาวล์ในกีฬาเทคบอลเนี่ยมันฟาวล์จากอะไรบ้างครับ
ฟาวจากการเอาตัวหรือเท้าสัมผัสโต๊ะนะครับ
อ่า
มันมันมีมันมีฟาวหลายรูปแบบครับจากมันเริ่มจากการเสิร์ฟก็มีนะครับสมมติเสิร์ฟครั้งที่หนึ่งนะครับเสิร์ฟไม่ข้ามไม่ว่าจะโดนโต๊ะฝั่งตัวเองหรือเสิร์ฟออกไปนะครับก็คือเสียแต่ยังมีสิทธิ์เสิร์ฟครั้งที่สอง
ครับ อ่า ครับ
นะครับสิทธิ์เสิร์ฟครั้งที่สองได้อีกถ้าเสิร์ฟแรกเป็น eight ball คือไปถูกขอบโต๊ะฝั่งตรงข้ามนะครับก็จะได้เสิร์ฟใหม่ครั้งที่หนึ่งนะครับครั้งที่สองก็เหมือนกันครับลักษณะเหมือนครั้งที่หนึ่งเลย
อ่า อ๋อ อ๋อ
นะครับ
อวัยวะที่ใช้สัมผัสบอลได้มีอะไรบ้างครับ
มี
เท้าเข่า
เท้านะครับเท้าคำว่าเท้าเนี่ยก็คือไม่ว่าจะเป็นหลังเท้าข้างเท้าด้านนอกข้างเท้าด้านในถือว่าเป็นเท้า
อ่า
นะครับต่ำกว่าเข่าลงไปถือว่าเป็นเท้าแล้วก็เข่านะครับเข่าแล้วก็หน้าอกนะครับศีรษะไหล่สองข้างแล้วก็แผ่นหลังนะครับ
อ่า ครับ อ่า อ่า แล้วเส้นขาวๆทั้งสามเส้นที่อยู่บนพื้นอันนี้บอกอะไรบ้างครับ
เส้นสำหรับทางทางผู้เล่นนะครับเป็นเส้นเขตเสิร์ฟนะครับ
อ่าอ่า
ลักษณะการเสิร์ฟฟาวจะมีอยู่สามกรณีหนึ่งเหยียบเส้นเท้าหลักนะครับเท้าหลักเหยียบเส้นสองเท้าหลักออกนอกเขต
อ่า อ่า อ่า
แล้วก็กระโดดเสิร์ฟนะครับคือเท้าลอยจากพ้นพื้นนะครับจะมีสามกรณี
อ๋อ อ่า เท้าหลักจะต้อง อยู่หลังเส้น
ครับอยู่หลังเส้นครับไม่เหยียบเส้นไม่ออกนอกเขตนะครับแล้วก็ไม่กระโดดเสิร์ฟ
อ่า ก็ ก็คือว่าระหว่างการเล่นเนี่ย เราต้องไม่ไม่เกินไม่เกินเส้นขาวเส้นขาวกลางอ่าโอเค
ครับไม่เกินเส้นกลางครับ ครับ แล้วก็ไม่ล้ำแดนลูกล้ำแดนไม่ได้
อ่าอ่าแต่ถ้าลูกตก ตกบริเวณที่กั้นใส แล้วตกตกนอกโต๊ะก็แสดงว่าเป็นคะแนนของฝั่งนี้
ใช่ครับก็เป็นลูกออกครับ
อ่า อืม เทคบอลมีการขอเวลานอกไหมครับอาจารย์อ๋อมีขอ
มีครับการขอเวลานอกของเทคบอลเนี่ยผู้เล่นหนึ่งทีมจะขอเวลานอกได้ครั้งเดียวเท่านั้นในการแข่งขันสองในสามเซต
อ๋อ อ๋อ
ขอได้ครั้งเดียวครับ
อ๋อ
ขอตอนไหนก็ได้แต่ได้ครั้งเดียว
อ่าแล้วก็ การแบ่งแบ่งเซตเซตละกี่นาทีนะครับ
อ่าเป็นแต้มครับไม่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 ได้กำหนดเวลาครับ
อ๋อ ทั้งหมดกี่ถึงถึงกี่แต้มครับสิบห้าป่ะ
อ่าถ้าเซตที่หนึ่งกับเซตที่สองเนี่ยสิ้นสุดแค่สิบสองแต้ม
ใช้ถึงสิบสองก่อนชนะ
ครับถ้าเซตที่มีเซตที่สาม สิบเอ็ดเท่าเนี่ยดิว
อ่า
ผู้ที่ชนะจะต้องชนะกันติดต่อกันสองคะแนนนะครับแต่ถ้าสิบสองเท่าจะต้องผลัดเสิร์ฟคนละครั้ง
อ่า อ๋อ
นะครับไม่ว่าจะเป็นประเภทเดี่ยวหรือประเภทคู่จะต้องผลัดเสิร์ฟ
โอ โอเค
ตามลำดับของผู้เล่น
ครับผมกรรมการที่ใช้ในแต่ละเกมเนี่ยใช้กรรมการกี่ท่านครับ
สามท่านครับมีผู้ตัดสินผู้ช่วยผู้ตัดสินและก็ผู้ชี้ขาดครับ
มี อ่ามีใบเหลืองใบแดงอะไรไหมมีมีอ๋อมีเหรอ
มีครับ ใบเหลืองใบแดงเป็นเรื่องของมารยาทครับเป็นเรื่องมารยาท
นับยังไงครับ อ๋อการผิดมารยาทมีอาทิเช่น
อ่าอ่าที่เช่นไม่ยอมรับการตัดสิน
ครับผม
อย่างนี้เป็นต้นครับเช่น
อืม
กระทำผิดซ้ำๆที่ผู้ตัดสินได้ได้ได้ตักเตือนไปแล้วอะไรพวกนี้ครับ
อืมอืมอืมหลักเตือนมารยาทที่พบได้บ่อยเนี่ยคือ
ก็คือการการ การประท้วงบ่อยๆที่ไม่ยอมรับการตัดสิน
คือฝั่งผู้ฝึกสอนหรือครับ
ทั้งผู้ได้ทั้งผู้ฝึกสอนได้ทั้งนักกีฬาครับ
อ๋อ อ่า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 
การไม่ยอมรับการตัดสิน
อ๋อคือกรรมการมีสิทธิ์ที่จะแจกใบเหลือง
ครับ ใช่ครับ
ใบเหลืองสองใบก็เป็นหนึ่งแดง
เป็นบัตรเหลืองแล้วก็บัตรแดงครับอาจจะตักเตือนก่อนนะครับแล้วก็บัตรเหลืองถึงจะไปบัตรแดง
อ่า สมมุติว่าพอได้รับบัตรเหลืองแล้วก็คือต้องต้องห้ามทำพฤติกรรมนั้นซ้ำอีก
ใช่ครับ
แต่ถ้าเกิดว่าได้รับใบแดงก็คือต้องออกจาก
ต้องต้องแพ้เลยครับ
อ๋อปรับแพ้เลยเลยครับ
ครับปรับแพ้เลยครับ
อ๋อ โอเคโอเค แหม ถือว่าท่านผู้ชมก็น่าจะเข้าใจกีฬาเทคบอลมากยิ่งขึ้นนะครับเพราะว่ากีฬาหลายชนิดเนี่ยถ้าเราเข้าใจกติกาจะทำให้เราดูสนุกมากยิ่งขึ้นใช่ไหมถ้าเกิดว่าดูแล้วงงก็ยิ่งงงหนักไปอีกบางทีก็ไม่อยากจะดูเลยนะครับ
ใช่ครับ ใช่ใช่ครับ จริงๆรายละเอียดมันยังมีอีกเยอะครับแต่ว่ามันด้วยเวลาจำกัดเนาะแล้วก็ทราบคร่าวๆอย่างอย่างกรณีที่นักกีฬาอาจจะเคยสมมติเอานักตะกร้อมาเล่นเนี่ยอพอเขาดีใจเนี่ยเขาจะมาตะโกนตรง
อ่า อ่า อ๋อ
หันหน้าตะโกนใส่ฝั่งไม่ได้ครับ
อ่าอันนี้เป็นเป็นเป็น ธรรมเนียมปฏิบัติของตะกร้อเป็นปกติเรื่องปกติทั่วไป
ใช่ครับแต่ว่าเทคบอลเนี่ยถ้าคุณจะเฮ้จะอะไรต้องหันหลังให้ฝ่ายฝ่าย
ห้าม คือไม่งั้นจะถือเป็นการเยาะเย้ยฝ่ายตรงข้ามอ่า
ใช่ครับ คุณจะดีใจคุณจะ ไอส่งเสียงอะไรมาคุณต้องหันหลังให้กับให้กับทีมให้กับทีมตรงข้ามครับ
อ๋อโอเค ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งชนิดกีฬาที่น่าสนใจนะครับตอนนี้กีฬาเยาวชนแห่งชาติกีฬาแห่งชาติมีแล้วแล้วก็ซีเกมที่ไทยกำลังจะเป็นเจ้าภาพก็มีด้วยนะครับก็ถือว่าน้องๆทุกคนนะครับโอกาสในการเป็นนักกีฬาทีมชาติเปิดกว้าง
ครับครับ ใช่ครับ
ขอให้ตั้งใจฝึกซ้อมขยันนะครับแล้วก็ท่านผู้อำนวยการโรงเรียนไหนคุณครูพละนะครับถ้าสนใจพัฒนากีฬาเทคบอลให้กับนักเรียนของท่านก็ติดต่อไปที่กรมพละศึกษานะครับก็ยินดีที่จะส่งวิทยากรไปหรือว่าให้มาฝึกที่กรมพละนะครับก็หวังว่าลูกศิษย์ของท่านนะครับจะเป็นว่าที่นักกีฬาทีมชาติคนต่อไปวันนี้ขอบคุณอาจารย์มงคลเป็นอย่างสูงครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ครับ ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
วันนี้ก็หมดเวลาของรายการเส้นทางกีฬาลงแล้วนะครับอย่าลืมหาเวลาว่างในการออกกำลังกายเพื่อสุขภาพที่ดีของท่านทุกคนผมและทีมงานต้องขอลาท่านผู้ชมไปก่อนสวัสดีครับ